ตลาดลงทุนผันผวน ค่าเงินปั่นป่วน เราจะมีวิธีบริหารความเสี่ยงยังไง คลิปนี้มาชวนคุยกันค่ะ สถานการณ์โลกในตอนนี้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนคงเป็นเหมือนกัน คือรู้สึกกังวลกับความผันผวนไม่แน่นอนว่าสถานการณ์เศรษฐกิจโลกตั้งแต่โควิดลากมา ก็มีสงครามรัสเซียยูเครนมีค่าเงินต่าง ๆ ที่กระทบไปทั้งโลก ไหนจะแบบนโยบายป้องกันโควิดของจีน ซึ่งก็เป็นฐานผลิตใหญ่ของโลกทำให้อุ๊ยสิ่งนี้ก็ขาดน้ำมันก็แพงกระทบเป็น domino effect ไปทั่วทุกพื้นที่นะคะ กูรูทางการเงินหลาย ๆ ท่านบอกว่าช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่ควรรักษาเอาไว้เลยก็คือเงินสด แต่ด้วยสภาวะต่างๆ ที่เล่าไปพอ supply chain มันขาดมี demand ยังคงต้องการอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็ก่อให้เกิดสภาวะเงินเฟ้อ ดังนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาทบทวนกันนิดนึงถึงวิธีการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยง ก็วันนี้ผู้สนับสนุนคลิปนี้ของเรานะคะ ก็คือ StashAway ค่ะ ซึ่งก็เป็นผู้ช่วยนะคะ เป็นเครื่องมือในการลงทุนที่อาจจะทำให้เราช่วยบริหารจัดการความเสี่ยงได้ดีขึ้น เดี๋ยวก็จะเล่าถึง StashAway ท้ายคลิปนะคะ ส่วนต่อไปนี้ก็คือเป็นวิธีที่เรามาทบทวนกระจายความเสี่ยงกันค่ะ พอพูดถึงความเสี่ยงนะคะ ก็จะแบ่งปัจจัยหลักๆ เป็น 2 ส่วน ปัจจัยภายนอกเนี่ยก็คือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นราคาของสินทรัพย์รายตัว หรือว่าสภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ข่าวเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็อย่างที่2นะคะ ปัจจัยภายในก็แบ่งเป็นหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งอารมณ์ความรู้สึกของนักลงทุน พอได้ยินข่าวไม่ค่อยดีก็รู้สึกว่าหวั่นเกรงก็เทขายออกไปทั้งที่จะบางทีแบบโอ้มันยังไม่ได้แย่ขนาดนั้นอะไรอย่างนี้ หรือว่า timing นะคะ เวลาที่เหมาะสมในการซื้อแล้วก็ขาย ดังนั้นค่ะสำคัญมากๆ ที่เราจะต้องทำยังไงให้เงินที่เรามีอยู่มันงอกเงย แล้วเราอาจจะไม่ต้องไปปวดหัวอะไรกับมันมาก จริง ๆ เวลาเราลงทุนนะคะ อยากให้มองการลงทุนทั้งหมดของเราเนี่ยเป็นพอร์ตใหญ่ๆ1พอร์ต ซึ่งประกอบไปด้วยหลากหลายสินทรัพย์ ซึ่งวันนี้ค่ะเฟื่องก็สรุปออกมาเป็น 3 วิธีในการบริหารความเสี่ยงของพอร์ต วิธีแรกเลยค่ะ คือการกระจายการลงทุนในหลายสินทรัพย์ หลายอุตสาหกรรม แล้วก็หลายภูมิภาคค่ะ การกระจายแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น basic ของการลงทุนนะคะ เหมือนเรามีตะกร้าหลาย ๆ ใบ ถ้าตะกร้าไหนแบบโหเราใส่ไข่ไปทั้งหมดดันตกแตกหมด อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงที่เราจะแบบว้าวเสียทุกอย่างไปในทีเดียวนะคะ เป็นความเสี่ยงของการกระจุกตัวนั่นเอง มาที่อันแรกก่อนการกระจายการลงทุนในหลายสินทรัพย์ ก็สินทรัพย์มีหลายประเภทนะคะ มีตั้งแต่ความเสี่ยงต่ำไปจนถึงความเสี่ยงสูง แต่ว่าในช่วงนี้เพื่อนก็รู้สึกว่าอาจจะต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำเยอะหน่อย การกระจายการลงทุนในหลากหลายอุตสาหกรรมนะคะ เห็นชัดๆเลยว่าอย่างเช่นช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราดันไปลงทุนในอุตสาหกรรมที่คล้ายๆกันหลาย ๆ ตัวทั้งท่องเที่ยวโรงแรมการบินอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ภาวะที่แบบเศรษฐกิจมันมาเราอาจจะโดนตุ้มทีเดียวเช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้ากลับกันถ้าสมมติว่าเรามีการแบบกระจายไปหลายๆอุตสาหกรรม การบินอาจจะติดลบในช่วงหนึ่งนะคะ แต่ว่าพอร์ตของฝั่งพวกแบบอีคอมเมิร์ซหรือ tech company ก็ขึ้นในช่วงหนึ่งมันก็อาจจะทำให้แบบภาพรวมของพอร์ตเราทั้งหมดเนี่ยอยู่ในแดนสีเขียวแดนบวก การกระจายลงทุนในหลายภูมิภาคนะคะ แน่นอนว่าโครงสร้างทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน หรือว่าการฟื้นตัวจากภาวะเศรษฐกิจต่างๆ ที่อาจจะฟื้นตัวเร็วช้าแตกต่างกัน ดังนั้นถ้าสมมติว่าเราลงทุนแม้ว่าจะกระจายประเภทสินทรัพย์หรือว่าอุตสาหกรรมแล้วแต่แค่ในประเทศเดียว อย่างเช่นแบบฉันอยู่ในไทยฉันก็ลงแค่ไทย แต่ถ้าสมมติไทยอาจจะฟื้นตัวช้า ประเทศอื่นที่อาจจะฟื้นตัวเร็วกว่าเราเราไม่ได้ไปลงทุนตรงนั้นก็เป็นการเสียโอกาส ทางที่ดีนะคะ ก็ควรจะกระจายการลงทุนให้ครบทั้ง 3 ข้อนี้จะได้ทำให้พอร์ตของเราสมดุลแล้วก็เกื้อหนุนซึ่งกันและกันค่ะ 2 ค่ะ ต้องปรับพอร์ตอยู่เสมอนะคะ ซึ่งการปรับพอร์ตเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาวะเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆ เพราะแน่นอนเศรษฐกิจมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลา อย่างเช่นในช่วงเศรษฐกิจขาลงนะคะ เราก็อาจจะเลือกลงทุนในพวกสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอย่างช่วงไหนเศรษฐกิจขาขึ้น ก็ไปลงทุนในสินทรัพย์ความเสี่ยงสูงหน่อยได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีหลายองค์ประกอบร่วมกันในการที่เราจะตัดสินใจนะคะ ซึ่งการคอยมอนิเตอร์พอร์ตของเราอย่างสม่ำเสมอ ก็อาจจะทำให้ภาพรวมของการลงทุนเนี่ยได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้น แล้วก็ทำให้เราผ่านช่วงวิกฤตไปได้ด้วยนะคะ 3 ค่ะ ตัดปัญหาการซื้อแพงขายถูกด้วยวิธี DCA Dollar Cost Average ค่ะ ปัญหาอย่างหนึ่งของนักลงทุนนะคะ ก็คือการกะจังหวะในการเข้าไปซื้อแล้วก็ขายผิดจังหวะ ดังนั้นการตัดปัญหา 1 ก็คือวิธีที่หลาย ๆ คนใช้กันนั่นก็คือแบบถัวเฉลี่ยลงทุนแบ่งเงินก้อนนึงมาลงเท่า ๆกันไปเลยทุก ๆ เดือน การที่เราแบ่งเท่า ๆกัน มันก็จะทำให้เรามีจังหวะที่เข้าไปในช่วงที่ถูกบ้างแพงบ้างนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายกออกจากอกไปได้เลยก็ความรู้สึกแบบต้องมานั่งมอนิเตอร์เครียดตลอดเวลาแนวโน้มของการลงทุน DCA เนี่ยก็จะทำให้พอร์ตของเรานะคะ โตไปกับตลาดในภาพรวมได้ค่ะ แต่ก็นิดนึงนะคะ ไม่ได้หมายความว่าการลงทุนแบบ DCA จะทำให้เราแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยทั้งนั้น สิ่งที่เราควรโฟกัสแล้วก็ตั้งใจในการเลือกเนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ คือสินทรัพย์ที่เราสนใจไปลงทุนนั้นเนี่ยมีพื้นฐานที่ดี ไม่ว่าจะเป็นแบบถ้าเป็นบริษัทก็จะเป็นงบการเงิน หรือว่าเป็นอุตสาหกรรมก็อาจจะดูว่าเอ๊ะอันนี้ดูพอมีแนวโน้มที่จะไปได้ยาวๆหรือเปล่านะ ซึ่งทั้ง 3 วิธีนี้นะคะ ก็เป็นวิธีบริหารความเสี่ยงที่นักลงทุนเราก็ควรที่จะรู้ไว้ศึกษาไว้นะคะ แต่สำหรับนักลงทุนที่อาจจะเอ้ยฟังแล้วเหมือนจะง่าย แต่ก็ดูต้องใช้เวลาเยอะอยู่เหมือนกัน คนที่ไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่เนี่ย StashAway ผู้สนับสนุนของเราในคลิปนี้นะคะ เขาก็มีทางเลือกที่คิดมาแล้วว่าอาจจะเหมาะกับนักลงทุนที่ไม่ค่อยมีเวลาอยากจะประหยัดค่าธรรมเนียม แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยก็อยากจะกระจายสินทรัพย์ของเราไปในรูปแบบต่างๆ อย่างที่บอกไปนะคะ StashAway ค่ะ เล่าไปหลายคลิปแล้วจริงๆ แล้วสามารถไปดูรายละเอียดย้อนหลังได้นะคะ แต่ว่า recap ให้ฟังอีกทีนึง StashAway เนี่ยให้เราสามารถลงทุนในสินทรัพย์ต่างประเทศได้หลากหลายประเทศทั่วโลกนะคะ โดยลักษณะการลงทุนของเขาเนี่ยก็คือจะเป็นการลงทุนใน etf ข้อดีก็คือเหมือนกับเราอะไม่ต้องไปนั่งดูศึกษารายตัวเอง เราเปิดพอร์ตกับทาง StashAway นะคะ แล้วก็เหมือนมีการ rebalance port แล้วก็มีการ re-optimize port StashAway เนี่ยเขามีกลยุทธ์การลงทุนที่ชื่อว่า ERA นะซึ่งหัวใจของกลยุทธ์ ERA เนี่ยคือเขาก็ใช้งานวิจัยย้อนหลังข้อมูลทางเศรษฐกิจ บวกกับประสบการณ์การบริหารของทีม มาจากสถาบันการเงินระดับโลกนะคะ พอมันตัดสินใจในการปรับพอร์ต อันเนี้ยก็จะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกของมนุษย์มาเกี่ยวข้อง แล้วก็เมื่อกี้เฟื่องพูดถึงคำว่า rebalance แล้วก็ re-optimization ใช่ไหมอธิบาย rebalance ก่อน อันเนี้ย คือการจัดสัดส่วนสินทรัพย์ให้อยู่ตรงกับที่เราตั้งใจเอาไว้ในตอนแรก คืออะไรอย่างเช่นสมมติว่าพอร์ตของเรามี 100% เราตั้งใจว่าลงทุนในหุ้นสัก 60%เป็นสินทรัพย์ความเสี่ยงสูง แล้วก็ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลอีกสัก 40%เป็นความเสี่ยงต่ำหน่อย เวลาผ่านไปหุ้นเนี่ยมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นทำให้สัดส่วนของเงินที่อยู่ในพอร์ตของเราอ้าวดันไปอยู่ในหุ้นเพิ่มมากขึ้นอาจจะเป็น 70% อะไรเงี้ยระบบของ StashAway นะคะก็จะมีการจัดสัดส่วนสินทรัพย์ใหม่ คอยจัดความเสี่ยงให้สมดุลนะมันคือให้ตรงกับความตั้งใจแรกของเราที่เรายอมรับได้ว่าเราเสี่ยงได้เท่าไหน อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือการ re-optimization หรือว่าการเพิ่มประสิทธิภาพให้พอร์ตลงทุนของเรา ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการปรับพอร์ตของเราให้สมดุลสอดคล้องไปกับสภาวะทางเศรษฐกิจในช่วงนั้นๆนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่า StashAway เนี่ยกลยุทธ์ ERA ของเขาคือมีการศึกษาทั้งเหตุการณ์ในอดีต มีการวิจัยต่างๆ ซึ่งแน่นอนค่ะเมื่อเราศึกษาประวัติศาสตร์เราก็จะเห็น pattern บางอย่างที่มองไปในอนาคตมันอาจจะเกิดอะไรที่ซ้ำๆคล้ายๆกัน สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ StashAway ก็จะปรับพอร์ต asset allocation หรือว่าการกระจายสินทรัพย์ของเราเนี่ยให้เหมาะสมกับสภาวะการนั้นๆ อาจจะเป็นการแนะนำ etf กองใหม่ขึ้นมา หรือว่าปรับสัดส่วนของ etf ที่เราถืออยู่อาจจะปรับขึ้นปรับลงนะคะ เพื่อให้สุดท้ายเนี่ยพอร์ตของเรามีประสิทธิภาพสูงที่สุด สามารถรับมือกับทุกสภาวะเศรษฐกิจได้ แล้วก็เพิ่มโอกาสในการสร้างผลตอบแทนให้กับเราได้ด้วยค่ะ สุดท้ายค่ะ เราสามารถเลือกระดับความเสี่ยงของเราได้เอง แล้วก็พอร์ตเราก็จะถูกปรับโดยอัตโนมัตินะคะ สิ่งนี้เรียกว่า SRI หรือว่า StashAway Risk Index นะคะ มีทั้งหมด 12 ระดับให้เราเลือก ซึ่งยิ่งระดับสูงสุด 12 เนี่ยเขาจะเอาเงินของเราไปลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูง ซึ่งมีโอกาสสร้างผลตอบแทนสูง สมมติว่าเราบอกว่าเรารับความเสี่ยงที่จะสูญเสียเงินต้นไปได้ไม่เกิน 14%
ถ้าเราลงทุนไป 10,000 บาท เขาบอกว่าเรามั่นใจได้ 99%เลยค่ะว่าพอร์ตการลงทุนของเราจะไม่ขาดทุนลดลงไปมากกว่า 8,600 บาทค่ะ
เทคโนโลยีในทุกวันนี้นะคะก็เข้ามาช่วยเราในหลาย ๆ มิติรวมไปถึงเรื่องการเงินเช่นเดียวกัน ไม่ต้องเสี่ยงวิเคราะห์แล้วก็ขยับพอร์ตเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งจุดเด่นของ StashAway ก็พูดไปก่อนหน้านี้แล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างต่ำพอเขาใช้เทคโนโลยีในการช่วยจัดการแปลว่าเขาสามารถทำค่าธรรมเนียมให้กดลงมาต่ำได้ สุดท้ายแล้วนะคะ แม้ว่าสภาวะเศรษฐกิจจะไม่แน่นอน แล้วเราก็ควรจะรัดเข็มขัด หรือว่ารู้สึกระมัดระวังในการใช้เงินและการลงทุนมากขึ้น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ควรลงทุนเลยนะคะ เพราะว่าการไม่ลงทุนก็เท่ากับการมีความเสี่ยงอยู่ดี แต่การลงทุนในช่วงนี้ก็อาจจะต้องมีสติเป็นพิเศษ หรือว่าหาตัวช่วยมาช่วยเราลงทุนได้นะคะ ใครสนใจ StashAway ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ใช้แล้วเป็นยังไงก็มาพูดคุยกันได้นะ วันนี้เฟื่องไปละค่ะ ก็ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดแชร์ก็ฝากด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ